เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณกลางปีที่แล้ว ตอนนั้นนิดสาวช่างเย็บผ้าจากธาตุพนม กำลังหาที่เปิดร้านเล็กๆในตัวอำเภอเมืองนครพนม งบก็มีไม่มาก เขาอยากได้เดือนละ 2,500 เท่านั้น พอถามไปถามมา ญาติคนหนึ่งก็แนะนำให้รู้จักกับพี่แป๋ว ที่เป็นนายหน้ารู้จักตึกแถวเก่าๆในซอยหนองบัว พี่แป๋วบอกว่ามีตึกอยู่หลังหนึ่งว่างอยู่มานานแล้ว เจ้าของลดราคาเหลือเดือนละ 2,500 บาทพอดี แต่ตึกมันเก่ามาก เขาบอกว่าถ้าเขาไหวก็ต้องลองไปดู นิดก็ลังเลอยู่พักหนึ่ง แต่พอคิดถึงค่าเช่าที่ถูกขนาดนี้ก็เลยตอบตกลงทันที วันรุ่งขึ้นพี่แป๋วก็โทรมาบอกว่าเขาติดธุระไปไม่ได้ แต่จะให้คนชื่อดาวไปรับที่ตลาดหนองบัว ซึ่งเขารู้จักตึกนั้นดี พอถึงเวลานัด นิดก็ไปยืนรออยู่ที่หน้าร้านขายข้าวเหนียวในตลาด เห็นผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาใกล้ๆ หน้าตาสวย ผิวขาว ผมยาวถึงกลางหลัง แต่งตัวเรียบร้อยเหมือนคนทำงานราชการ เธอยิ้มแล้วก็พูดเสียงเบาๆว่า นิดใช่ไหมคะ ฉันชื่อดาว พี่แป๋วให้มารับค่ะ นิดพยักหน้าแล้วก็เดินตามพี่ดาวไปที่ตึก ตึกนั้นอยู่ในซอยเล็กๆข้างวัดหนองบัว ทางเดินเข้าไปเงียบมาก มีต้นไม้ขึ้นรกริมรั้ว พอถึงที่หน้าตึกนิดก็เห็นว่าประตูเหล็กม้วนเปิดอยู่ ไม่มีกุญแจล็อก ซึ่งดาวบอกว่าเจ้าของเก่าไม่เคยล็อกเลย เพราะเขาไม่ค่อยอยู่ ตึกมี3ห้องติดกัน ดาวบอกว่าให้เลือกดูได้เลย มีห้อง3 4 แล้วก็5 นิดเลือกห้องที่4 เพราะว่าอยู่ตรงกลางพอดี พอเดินเข้าไปที่ตึก ความรู้สึกแรกคือเย็น เย็นแบบไม่ใช่อากาศ แต่มันเหมือนมีอะไรบางอย่างอยู่ข้างใน ไฟในตึกก็ไม่ติด ซึ่งดาวบอกว่า ไฟเสียค่ะ เราต้องใช้ไฟจากมือถือไปก่อนนะคะ ทั้งคู่เลยต้องเปิดไฟฉายจากมือถือแล้วก็เดินเข้าไปข้างใน สภาพตึกเก่ามาก ผนังลอก พื้นมีรอยแตกร้าว พอเดินเข้าไปที่ห้องใต้บันได นิดก็ได้ยินเสียงดังแกรกแกรก เหมือนมีคนเหยียบกระเบื้องแตกอยู่ข้างใน นิดก็ถามว่า มีคนอยู่ข้างในเหรอคะ ไม่มีหรอกค่ะ ลองเดินไปดูสิ นิดก็เปิดประตูห้องนั้นทันที เห็นเป็นห้องน้ำเก่าๆ พื้นเต็มไปด้วยเศษกระเบื้องแตกๆ เหมือนมีคนทุบแล้วทิ้งเอาไว้แบบนั้น พอเดินขึ้นไปชั้นลอย นิดหันกลับไปมองดูข้างล่าง เห็นประตูห้องน้ำที่เธอเพิ่งจะปิดไป ก็ได้เปิดออกช้าๆ ทั้งที่ไม่มีลม นิดก็เริ่มรู้สึกไม่ดีทันที ดาว ตึกนี้มีคนเคยอยู่หรือเปล่าคะ เคยค่ะ แต่เขาน่ะย้ายออกไปนานแล้วนะ พอถึงชั้นที่3นิดเห็นตู้ไม้เก่าๆอยู่กลางห้อง ตู้เปิดแง้มเล็กน้อย นิดกำลังจะเอื้อมมือไปเปิดดู ดาวก็รีบวิ่งขึ้นมาพิงตู้เอาไว้แล้วก็พูดว่า ขึ้นไปดูชั้น4ก่อนดีกว่าค่ะ นิดก็เริ่มรู้สึกว่าดาวแปลกๆ โทรศัพท์ก็เริ่มมีปัญหา ส่งข้อความไม่ได้ ถ่ายรูปอะไรก็ไม่ติด พอขึ้นไปถึงชั้น4นิดก็ได้เห็นเตียงคนไข้เก่าๆ วางเรียงกัน4เตียง ดาวบอกว่าเจ้าของเก่าเขาขายอุปกรณ์หมอ ซึ่งนิดไม่เชื่อ เพราะของมันเก่ามาก แล้วก็ไม่น่าจะอยู่ชั้น4แบบนี้ เธอพยายามเปิดหน้าต่างเพื่อให้แสงเข้า แต่พอหันไปเปิดหน้าต่างก็ปิดเสียงดังทันที จนเธอนั้นล้มลง พอเงยหน้าขึ้น ดาวก็หายไป หลังจากที่ดาวหายไปจากชั้น4นิดก็ยืนอึ้งอยู่พักใหญ่ ใจเต้นอย่างแรงจนได้ยินเสียงหัวใจของตัวเอง เธอพยายามเรียกชื่อดาวเบาๆ ดาว อยู่หรือเปล่าอ่ะ ไม่มีเสียงตอบกลับ มีแต่ความเงียบที่เหมือนจะกลืนลงไปทุกอย่าง นิดตัดสินใจเดินขึ้นไปชั้น5อย่างช้าๆ มือในมือถือก็เริ่มสั่น เป็นเพราะมือของเธอสั่นเอง ไม่ใช่เป็นเพราะว่าเครื่อง พอมาถึงชั้นบนสุด เธอเห็นห้องโล่งๆ มีเสาไม้เก่าอยู่กลางห้อง เชือกเส้นหนึ่งห้อยลงมาจากคาน สายไปสายมาเบาๆทั้งที่ไม่มีลม รอบๆก็มีพวงมาลัยแห้งๆ กระถางธูปเก่า แล้วก็ขวดน้ำแดงวางเรียงกันเหมือนมีคนไหว้อยู่ นิดก็ยืนอึ้งอยู่พักหนึ่ง แล้วก็ได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆเดินวนอยู่ข้างหลังเธอ เมื่อเธอหันกลับไปก็ไม่มีใคร เสียงนั้นก็ดังอยู่ เหมือนมีคนเดินวนรอบๆห้องแต่ไม่มีเงา ไม่มีตัวตน นิดก็เริ่มที่จะร้องเรียกหาดาว ดาว นี่ดาวอยู่ไหนอะ ไม่มีเสียงตอบกลับ เธอเริ่มรู้สึกว่าเหมือนมีอะไรบางอย่างมันจ้องอยู่ตรงทุกมุมห้อง เสียงฝีเท้าหยุดลงทันทีที่เธอพูดคำว่ากลัวแล้วนะ แล้วจู่ๆหน้าต่างด้านหลังก็เปิดออกเองเสียงดังแอด ลมเย็นๆก็พัดเข้ามาทั้งที่ก่อนหน้านี้ก็ไม่มีลม นิดก็รีบวิ่งลงมาที่ชั้น4หวังที่จะออกจากตึกให้เร็วที่สุด แต่พอมาถึงชั้นนั้น เธอเจอผู้ชายคนหนึ่งเดินสวนขึ้นมา ก็ใส่เสื้อเชิ้ตแขนยาวสีซีด หน้าตาเหมือนคนเพิ่งจะตื่นนอน นิดก็กรีดลั่น ผู้ชายคนนั้นตกใจเหมือนกัน เขาก็รีบพูดว่า ใจเย็นๆ ผมชื่อสมนึก พี่แป๋วให้ผมมาดูตึกให้นะครับ นิดก็ถามขึ้นมาทันที แล้วดาวล่ะ ดาวที่พาฉันดูตึกเมื่อตะกี้เนี้ย ไม่มีใครชื่อดาวนะหนู ตึกนี้ไม่มีใครอยู่มาเกือบ5 ปีแล้ว ตอนนี้นิดก็เริ่มที่จะสั่น มือเย็นเฉียบ เธอรีบเดินออกมาจากตึกพร้อมกับลุงสมนึกทันที ระหว่างที่เดินออกมา เธอหันหลังกลับไปมองตึก เห็นหน้าต่างตึกชั้น5เปิดอยู่ และเชือกเส้นนั้นก็ยังคงส่ายไปส่ายมาเบาๆ ลุงสมนึกพูดเบาๆว่า เคยมีคนตายอยู่บนชั้น5นั่นแหละ นิดไม่พูดอะไร เธอรู้แล้วว่าความรู้สึกแปลกๆที่เธอเจอไม่ใช่เรื่องบังเอิญ หลังจากที่นิดออกมาจากตึกพร้อมกับลุงสมนึก เธอก็ยังไม่หายใจสั่น ใจมันเหมือนหลุดออกมาจากอกตลอดเวลา พอกลับมาถึงบ้าน เธอก็ไม่พูดอะไรกับใครเลย นั่งเงียบๆอยู่ร้านเย็บผ้าเก่าๆของแม่จนค่ำ ในคืนนั้นนิดก็นอนไม่หลับ ภาพเชือกที่ห้อยอยู่กลางห้องก็ยังคงวนเวียนอยู่ในหัว เสียงฝีเท้าที่ไม่มีคนเดินก็ยังคงดังอยู่ในความคิด เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรหาพี่แป๋วทันที เสียงปลายสายก็รับช้าๆ ว่าไงเหรอนิด ดูตึกแล้วเป็นยังไงบ้างจ๊ะ นิดไม่ตอบคำถามนั้น แต่เธอถามกลับทันที พี่แป๋ว ดาวนี่คือใครเหรอคะ ปลายสายก็เงียบไปพักหนึ่ง ก่อนที่จะพูดเสียงเบาๆ หนูเจอเขาแล้วเหรอ แล้วเขาเป็นใครเหรอคะ ดาว เมียเก่าเจ้าของตึกน่ะ เขาผูกคอตายตรงเสานั่นแหละ เมื่อ4 ปีที่แล้ว เขาเสียใจที่ผัวไปมีคนใหม่ แล้วก็ทิ้งเขาเอาไว้คนเดียวนะจ๊ะ นิดก็เงียบไปน้ำตาก็เริ่มไหล แล้วทำไมพี่ถึงไม่บอกก่อนล่ะคะ ก็พี่กลัวหนูไม่กล้าไปดูตึกน่ะ แต่พี่ก็ไม่คิดว่าเขาจะยังอยู่ที่นั่นนะ นิดวางสายแล้วก็นั่งนิ่งอยู่หน้าบ้าน ใจหนึ่งก็อยากที่จะหนี อีกใจหนึ่งก็อยากจะรู้ว่าดาวต้องการอะไร วันต่อมานิดก็ไปหาลุงสมนึกที่บ้านพักคนดูแลตึก ลุงสมนึกเล่าให้ฟังว่า ดาวเป็นคนเงียบๆไม่ค่อยพูดกับใคร อยู่กับผัว2คนในตึกนั่นแหละ ผัวเขาทำธุรกิจขายของมือสอง ส่วนดาวก็ช่วยดูแลตึก แล้วเขาตายยังไงเหรอคะ ลุงสมนึกก็ถอนหายใจ ก็เสียใจที่ผัวเขาไปมีคนใหม่นะ แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งมีคนเห็นที่หน้าต่างชั้น5เปิดอยู่ตลอด ก็เลยเข้าไปดู ก็เลยเจอว่าเขาผูกคอตายอยู่ตรงเสานั้น นิดฟังแล้วก็ขนลุกไปทั้งตัว แล้วหลังจากนั้นล่ะคะคุณลุง ก็ไม่มีใครกล้าเช่าตึกเลย ตึกก็เลยว่างมาตลอด พี่แป๋วก็พยายามที่จะหาคนเช่าอยู่นะ แต่ทุกคนพอเข้าไปดูแล้วก็ไม่เอา บางคนก็บอกว่าได้ยินเสียงคนเดิน บางคนก็บอกว่าเห็นผู้หญิงยืนอยู่ที่หน้าตึกนะ นิดก็เริ่มเข้าใจแล้วว่าสิ่งที่เธอเจอไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ไม่ใช่ภาพหลอน แต่มันคือเขาจริงๆ เธอก็เริ่มสงสัยว่าดาวยังอยู่เพราะอะไร ในคืนนั้นนิดก็นั่งคิดอยู่คนเดียว เธอเปิดมือถือดูรูปที่ถ่ายในตึก แต่ก็ไม่มีรูปไหนติดเลย ทั้งที่เธอก็กดถ่ายหลายครั้ง เธอเริ่มรู้สึกว่าดาวอาจจะอยากให้ใครสักคนหนึ่งรับรู้เรื่องของเธอ หลังจากที่นิดได้รู้ความจริงจากพี่แป๋วและลุงสมนึก เรื่องดาวที่ผูกคอตายบนชั้นห้า ความรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างยังค้างคาอยู่ในใจเธอ ไม่ใช่แค่ความกลัว แต่มันคือความสงสัย ความเวทนา และความรู้สึกว่าเขายังมีอะไรที่อยากที่จะบอก นิดก็นั่งคิดอยู่หลายวัน จนในที่สุด เธอตัดสินใจที่จะกลับไปที่ตึกนั้นอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่เพื่อเช่า แต่อยากจะรู้ว่าดาวต้องการอะไร เธอเตรียมตัวไปอย่างดี เอาไฟฉายแรงสูงไปด้วย เอาน้ำมนต์จากวัดใกล้บ้านติดตัวไป เธอไม่ได้บอกใครว่าเธอจะไป เพราะกลัวว่าคนจะห้าม ในเย็นวันนั้น นิดก็เดินทางไปที่ตึกประมาณ5 โมงเย็น แดดก็เริ่มที่จะอ่อนลง ซอยหนองบัวก็ยังคงเงียบเหมือนเดิม ตึกก็ยังคงอยู่เหมือนเดิม ประตูม้วนก็เปิดอยู่ไม่ได้ล็อกไม่มีร่องรอยการเข้าออก เธอเดินเข้าไปช้าๆ เปิดไฟฉายส่องทาง ความเย็นก็กลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง เย็นแบบไม่มีอากาศ แต่เหมือนมีอะไรอยู่รอบตัว นิดก็เดินขึ้นไปทีละชั้น ชั้นล่างก็ยังเหมือนเดิม ห้องน้ำใต้บันไดก็ยังคงมีเศษกระเบื้องแตกๆ ชั้นลอยก็ยังมีประตูห้องน้ำที่เปิดเองได้ช้าๆ เหมือนมีคนอยู่ข้างใน พอขึ้นชั้น3ประตูไม้เก่าๆก็ยังเปิดอยู่เหมือนเดิม เปิดแง้มอยู่เหมือนรอให้ใครมาเปิด นิดเดินเข้าไปใกล้ๆ เอามือแตะที่บานตู้แล้วก็พูดเบาๆว่า ขอโทษนะคะ ถ้าหนูมารบกวน เธอเปิดประตูช้าๆ ข้างในไม่มีอะไรเลย มีแต่กลิ่นอับๆกับฝุ่นหนาๆ แต่ทันทีที่เธอปิดตู้ เสียงฝีเท้าก็เริ่มดังขึ้นจากชั้นบน เหมือนมีใครเดินวนอยู่ นิดก็เงยหน้าขึ้นมองเพดานแล้วตัดสินใจเดินขึ้นไปชั้น4 เตียงคนไข้เก่าๆก็ยังคงอยู่ที่เดิม วางเรียงกัน4เตียง เธอเดินไปแตะที่เตียงหนึ่ง แล้วก็พูดเบาๆว่า ดาว ถ้าอยู่จริงๆอ่ะขอให้มาคุยกันนะ หนูไม่ได้มาแกล้ง หนูแค่อยากจะรู้นะคะ ไม่มีเสียงตอบกลับ มีแต่ความเงียบที่หนักอึ้ง นิดก็เดินขึ้นไปที่ชั้น5อย่างช้าๆ พอถึงห้องโล่งๆ เธอเห็นเชือกเส้นหนึ่งยังห้อยอยู่จากคาน ส่ายไปมาเบาๆ ทั้งที่ไม่มีลม รอบๆเสาก็ยังคงมีพวงมาลัยแห้งๆ กระถางธูป และขวดน้ำแดงวางเรียงกันเหมือนเดิม เธอเดินเข้าไปใกล้ๆ แล้วก็นั่งลงตรงพื้น เอาน้ำมนต์ออกจากกระเป๋า หยดลงกับพื้นเบาๆ และพูดว่า ถ้าดาวยังอยู่ หนูอยากฟังอยากรู้ค่ะ ว่าทำไมถึงยังไม่ไปไหน ทันใดนั้น หน้าต่างก็เปิดออกเองเสียงดังแอด ลมพัดเย็นเข้ามาอย่างแรง จนไฟฉายในมือของเธอดับไปเอง นิดก็นั่งนิ่งอยู่ในความมืด แล้วก็ได้ยินเสียงผู้หญิงพูดเบาๆข้างหลังว่า เขาไม่รักฉันแล้ว นิดหันกลับไปไม่มีใคร แต่เสียงนั้นก็ยังพูดต่อ เขาทิ้งฉันไว้คนเดียว ฉันรอเขากลับมา แต่เขาก็ไม่กลับมาเลย นิดก็พูดเบาๆว่า ดาว หนูเสียใจด้วยนะคะ แต่ตรงเนี้ยมันไม่ใช่ที่ของพี่แล้ว พี่ควรที่จะไปอยู่ที่สงบนะคะ เสียงนั้นก็เงียบไปพักหนึ่งแล้วก็พูดว่า ฉันกลัว ถ้าฉันไปฉันจะไม่มีใครเลย นิดก็น้ำตาไหลแล้วเธอพูดว่า พี่ไม่ได้อยู่คนเดียวหรอกค่ะ คนที่ยังอยู่ก็ยังจำพี่ได้ หนูจะไปบอกกับพี่แป๋วให้ทำบุญให้พี่นะคะ ทันใดนั้นเชือกที่ห้อยอยู่ก็หยุดส่าย หน้าต่างก็ปิดลงเองช้าๆ ความเย็นในห้องก็เริ่มที่จะจางลง นิดรู้แล้วว่าดาวยังอยู่เพราะความเจ็บปวด ความเสียใจและความกลัวที่จะถูกลืม เธอลุกขึ้นแล้วเดินลงจากตึกช้าๆ ไม่รีบร้อน ไม่กลัวเหมือนครั้งก่อน เธอรู้แล้วว่าดาวไม่ได้ต้องการหลอกใคร เธอแค่ต้องการใครสักคนหนึ่งที่รับฟัง หลังจากคืนนั้นที่นิดกลับไปที่ตึก และได้ยินเสียงดาวพูดออกมาจากความมืด เธอก็รู้สึกเหมือนตัวเองไม่ได้อยู่คนเดียวอีกต่อไป ไม่ใช่แค่ในตึกนั้น แต่ในใจของเธอก็ยังคงมีดาวอยู่ด้วย ความรู้สึกเวทนา ความสงสาร และคำถามที่ยังไม่ได้คำตอบ มันวนเวียนอยู่ไม่หยุด เช้าในวันต่อมา นิดไปหาพี่แป๋วที่บ้าน บอกทุกอย่างที่เกิดขึ้น พี่แป๋วฟังเงียบๆแล้วก็พูดว่า ถ้าหนูอยากจะช่วยเขาจริงๆ พี่จะพาไปวัดที่หลวงพ่อท่านเก่งเรื่องปลดปล่อยวิญญาณนะ นิดตอบตกลงทันที วันนั้นทั้งคู่ก็ไปวัดบ้านโพธิ์ หลวงพ่อเป็นพระแก่ๆหน้าตาใจดี ท่านฟังเรื่องราวทั้งหมดแล้วก็พูดว่า เขายังไม่ไปไหนนะ เพราะว่าเขาเนี่ยยังมีของที่ผูกใจอยู่ในตึกนั้น ของอะไรเหรอคะหลวงพ่อ บางทีอาจเป็นของที่เขารัก หรือของที่เขาใช้ตอนสุดท้ายของชีวิต ถ้าเจอแล้วก็เอาไปทำบุญให้จะได้ไปสู่สงบนะ หลวงพ่อให้ยันแผ่นเล็กๆกับน้ำมนต์ แล้วก็บอกว่าให้เอาไปไว้ที่ตึกตรงที่เขาจากไป พร้อมกับจุดธูปบอกว่าให้เขาไปดี นิดกลับไปบ้านแล้วก็เตรียมตัวอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้เธอไม่ได้ไปคนเดียว พี่แป๋วกับลุงสมนึกก็ไปด้วย ทั้งสามคนไปที่ตึกตอนบ่ายแก่ๆ แดดก็เริ่มอ่อนลงเหมือนวันก่อน พอไปที่ตึก ความเย็นก็กลับมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้นิดไม่กลัว เธอเดินไปที่ชั้น5อย่างมั่นใจ พอถึงห้องโล่งๆ เธอก็วางยันเอาไว้ที่เสา หยดน้ำมนต์ลงกับพื้นแล้วก็จุดธูป3ดอก เธอพูดเบาๆว่า ดาว หนูอยากช่วยให้พี่ไปสู่ที่ดีนะคะ ถ้ามีอะไรที่พี่อยากให้หนูช่วย ขอให้พี่บอก ทันใดนั้น หน้าต่างก็เปิดออกเองอีกครั้งหนึ่ง ลมพัดเย็นเข้ามาแรงจนธูปสั่น นิดหลับตาแน่น แล้วก็ได้ยินเสียงเบาๆว่า ในตู้ชั้น3 เธอลืมตาขึ้นแล้วก็หันไปมองพี่แป๋วกับลุงสมนึก เสียงบอกให้ไปดูในตู้ชั้น3นะคะ ทั้งสามคนก็ลงไปที่ชั้น3ตู้ไม้เก่าๆก็ยังคงอยู่ที่เดิม นิดก็เดินเข้าไปเปิดตู้อีกครั้งหนึ่ง คราวนี้เธอเปิดบานล่างที่ไม่เคยเปิดมาก่อน ข้างในมีกล่องไม้เล็กๆวางอยู่ กล่องนั้นมีฝุ่นหนาๆคล้ายกับไม่มีใครแตะต้องมาก่อน ลุงสมนึกก็หยิบออกมาแล้วก็เปิดดู ข้างในมีผ้าพันคอสีขาวที่เก่าและก็เหลืองแล้ว กับจดหมายฉบับหนึ่งที่เขียนด้วยลายมือหวัดๆนิดหยิบจดหมายขึ้นมาอ่าน เสียงของเธอสั่น ถ้าคุณยังรักฉันอยู่ กลับมาหาฉันเถอะ ฉันรออยู่ทุกวัน ฉันไม่อยากจะอยู่คนเดียว พี่แป๋วก็พูดเบาๆว่า นี่คงจะเป็นจดหมายที่ดาวเขียนถึงผัวเขานะ ก่อนที่เขาจะตายนะ นิดก็น้ำตาไหลแล้วเธอพูดว่า นี่แหละของที่เขาทิ้งเอาไว้ ทั้งสามคนก็เอากล่องนั้นไปที่วัดโพธิ์หลวงพ่อก็รับไว้แล้วก็พูดว่า จะทำพิธีให้คืนนี้ให้เขาไปสู่ที่ดี คืนนั้นนิดกลับบ้านด้วยความรู้สึกโล่งใจ แต่ก็ยังคงมีบางอย่างที่ค้างคาใจเธออยู่ ถ้าดาวไปจริงๆแล้วทำไมฉันรู้สึกว่าเขายังอยู่ หลังจากที่นิดกับพี่แป๋วและลุงสมนึกได้นำกล่องไม้ของดาวไปให้หลวงพ่อที่วัดบ้านโพธิ์ทำพิธีส่งวิญญาณ ความรู้สึกหนักๆในใจของนิดก็เริ่มเบาลง เธอคิดว่าทุกอย่างน่าจะจบลง ดาวคงได้ไปสู่สงบสุข แต่ในคืนนั้นเองนิดก็ฝันแปลกๆ ฝันเหมือนจริงจนเธอต้องสะดุ้งตื่นกลางดึก ในฝันนั้นนิดอยู่ในตึกนั้นอีกครั้งหนึ่ง ทุกอย่างเหมือนเดิม ห้องโล่งๆ เสาไม้กลางห้องเชือกก็ห้อยลงมา และหน้าต่างก็เปิดอยู่ ลมเย็นพัดแรงจนผมเธอปลิว เธอเห็นดาวยืนอยู่ข้างเสา ใส่ผ้าพันคอสีขาวผืนเดียวกับในกล่อง ดาวยิ้มเศร้าๆและพูดว่า ขอบใจนะที่ช่วยฉัน แต่ยังมีอีกอย่างที่เขาทิ้งเอาไว้ นิดก็ถามว่าอะไรล่ะคะ ดาวก็ชี้ไปที่พื้นใต้เสา ตรงนั้นเขาฝังมันเอาไว้ก่อนที่จะไป ทันใดนั้นพื้นก็เปิดขึ้นออกมาเอง เผยให้เห็นช่องเล็กๆที่มีห่อผ้าสีดำวางอยู่ข้างใน นิดสะดุ้งตื่นขึ้นมาทันที เหงื่อท่วมตัว หัวใจเต้นอย่างแรง เธอรีบโทรหาพี่แป๋วแต่เช้า เล่าเรื่องฝันให้ฟังทั้งหมด พี่แป๋วก็เงียบไปพักหนึ่งแล้วก็พูดว่า ถ้าหนูฝันแบบนั้นมันอาจจะจริงก็ได้นะ เราควรที่จะไปดูกันดีกว่า วันนั้นทั้งคู่ก็ไปหาลุงสมนึก แล้วกลับไปที่ตึกอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้พวกเขาเอาจอบกับไฟฉายไปด้วย พอขึ้นไปถึงชั้น5 นิดก็เดินไปที่เสาไม้กลางห้อง แล้วก็ชี้จุดที่เธอเห็นในฝัน ลุงสมนึกก็เริ่มขุดเบาๆตรงพื้นไม้ตรงนั้น ไม้มันไม่แข็งมากนัก พอขุดลงไปได้ประมาณหนึ่งก็เจอผ้าห่อสีดำจริงๆ ทุกคนก็เงียบไปพักหนึ่ง ลุงสมนึกก็ค่อยๆแกะผ้าออกมา ข้างในมีสมุดบันทึกเก่าๆเล่มหนึ่ง กับซองจดหมายที่ยังไม่ได้เปิด นิดหยิบสมุดขึ้นมาเปิดดู ข้างในเป็นลายมือของผู้ชายเขียนถึงดาวทุกหน้า ขอโทษนะดาว ฉันผิดเองที่ปล่อยให้เธออยู่คนเดียว ฉันยังรักเธออยู่ แต่ฉันไม่กล้าที่จะกลับไป ถ้าเธอเจอสมุดนี้เมื่อไหร่ก็แปลว่าเธอยังอยู่ นิดน้ำตาไหลทันที เธอพูดเบาๆว่า นี่คือสิ่งที่ดาวรอคำขอโทษ พี่แป๋วพูดว่า เราจะต้องเอาสิ่งนี้ไปให้หลวงพ่อทำพิธีอีกครั้งหนึ่งนะ จะได้เบ็ดเสร็จสักที ในคืนนั้นหลวงพ่อก็ทำพิธีเผาสมุดบันทึก และซองจดหมาย พร้อมกับสวดส่งวิญญาณให้ดาวไปสู่สงบจริงๆ หลังจบพิธีหลวงพ่อพูดว่า คืนนี้เขาจะไปแล้วนะ ถ้าเขายังอยู่ เขาจะมาหาหนูอีกครั้งหนึ่ง นิดก็กลับบ้านด้วยใจที่โล่ง แต่ก็ยังมีความรู้สึกบางอย่างที่ยังไม่จางหาย เธอรู้ดีว่าเรื่องนี้ยังไม่จบ เพราะดาวยังมีคำสุดท้ายที่ยังไม่ได้พูด หลังจากพิธีเผาสมุดบันทึกและจดหมายได้เสร็จสิ้น ในคืนเดือนแรมที่วัดโพธิ์ทุกคนต่างคิดว่าดาวคงได้ไปสู่สงบแล้ว ไม่มีอะไรหลงเหลืออยู่ในตึกนั้นอีกต่อไป แต่สำหรับนิดความรู้สึกบางอย่างยังไม่จางหาย เธอไม่รู้ว่ามันคืออะไร อาจเป็นเศษเสี้ยวของความผูกพัน หรือความสงสัยที่ยังไม่ได้รับคำตอบ เธอไม่ฝันถึงดาวอีกเลยหลังจากคืนนั้น แต่ทุกครั้งที่หลับตาภาพของตึกเก่าในซอยหนองบัวก็ยังคงปรากฏขึ้น นิดกลับไปที่ตึกนั้นอีกครั้งคนเดียว ไม่ได้บอกใคร ไม่ได้ถืออะไรติดตัวไปเลย นอกจากใจที่อยากจะรู้ว่า หลังจากที่ทุกอย่างจบลง ยังจะมีอะไรหลงเหลืออยู่อีกไหม ตึกนั้นก็ยังอยู่เหมือนเดิม ประตูเหล็กก็ยังเปิดอยู่ ไม่มีร่องรอยการล็อก ไม่มีรอยเท้าใหม่ ไม่มีเสียง ไม่มีลม ทุกอย่างนิ่งสนิทเหมือนตายไปแล้ว นิดเดินเข้าไปชั้นล่าง พื้นก็ยังมีเศษกระเบื้องแตกๆ ห้องน้ำก็ยังคงส่งกลิ่นอับๆเหมือนเดิม ชั้นลอยก็ยังมีประตูที่เปิดออกเองช้าๆ แม้จะไม่มีพัดลม ชั้น3ก็ยังคงมีตู้ไม้เก่าๆที่เปิดแง้มเอาไว้ เหมือนรอใครมาเปิด ชั้น4ก็ยังมีเตียงคนไข้เก่าๆ วางเรียงกันเหมือนเดิม แต่ชั้น5ทุกอย่างเปลี่ยนไป เชือกที่ห้อยจากคานหายไป เสาไม้กลางห้องไม่มีพวงมาลัย ไม่มีกระถางธูป ไม่มีขวดน้ำแดง หน้าต่างที่เคยเปิดอยู่ตลอดกลับปิดสนิท ความเย็นที่เคยปกคลุมนั้นก็หายไป เหลือแต่ความเงียบที่แปลกประหลาด นิดเดินเข้าไปที่กลางห้อง ยืนอยู่ตรงจุดที่ดาวเคยยืนอยู่ในฝัน ไม่มีเสียง ไม่มีเงา ไม่มีอะไรเลย เธอหลับตาและสูดหายใจลึกๆ แล้วก็เปิดตาขึ้นอีกครั้ง ตรงมุมห้องมีแสงแดดส่องลอดเข้ามาจากหน้าต่างเล็กๆ เข้ามาเป็นครั้งแรก แสงนั้นตกกระทบพื้นไม้เก่าๆ แล้วสะท้อนขึ้นมาเบาๆ เหมือนกับบอกว่า ที่นี่ไม่ใช่ที่ของความมืดอีกต่อไป นิดยืนอยู่ตรงนั้นนานหลายนาที ไม่ขยับไม่พูดไม่อะไรเลย เธอแค่อยู่กับความเงียบ กับความว่างเปล่าที่เคยเต็มไปด้วยเสียง ความกลัวและคำถาม เธอเดินออกจากตึกนั้นช้าๆ ไม่หันกลับไปมอง ไม่รู้สึกเสียดาย ไม่รู้สึกกลัว หลังจากวันนั้น นิดไม่กลับไปที่ตึกนั้นอีกเลย ตึกก็ยังคงอยู่ในซอยหนองบัวเหมือนเดิม ไม่มีใครเช่า ไม่มีใครเข้าไป ไม่มีใครพูดถึงมันอีก แต่บางวันคนในละแวกนั้นก็ยังเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนอยู่ที่หน้าตึก ยิ้มเบาๆแล้วก็หายไปในแสงแดด ไม่มีใครรู้ว่าเธอเป็นใคร ไม่มีใครกล้าถาม ไม่มีใครอยากรู้ เพราะบางเรื่องก็ไม่จำเป็นต้องมีคำตอบ แค่รับฟังก็พอ